มเห็นเมียพรานมองมารีบๆรีบๆกับลูกเนาะสงสัยสิมาลัดผัวเพิ่นนั่นแหละ คือเพิ่นสิมานแหล้ว
แล้วผู้บ่าวเอาดอกไม้มาให้เอาแล้วแม่ดอกบางยาหัว
เออ มายังเด้น้องน้ำพลนี่มาหาพ่อบ่
มาหาพ่อมอง เห็นเพิ่นโทรมาถามเพิ่นเพิ่นว่ามาอยู่
โอ้ใส่หยังเย็นนี่ล่ะพละ
เพิ่นได้อิหยังนี่
นี่ทุกคน ทีมงานเฮาได้ของฝากมาให้ได้ ถึงว่าในพานบ่ได้ไปนำเพิ่นก็ได้มาฝากมาต่อนะได้กับดักเฮาบ่ทำงาน
บ่ทำงานทำงานน่ะ
บ่ใหญ่เหยียบ
บ่ใหญ่อย่าบีดบ่อยู่
ย่อ โอ
แล้วจังได๋
มีเลื่อย
้
บ่ถือ
อยู่นะ กับรักผ่านเหี่ยงเอาไปใส่
มาแล้วมาแล้วพระเอกนี่ มามามา
โอ้ยอยากอายแก
โอ้ยเขินโธ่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 เบิ่งบ่ต้องกล้วยสิดาดดังนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกคนเนาะ ท่ามกลางบรรยากาศยามแลงนะในพานก็อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่ามื้อนี้บ่ได้ขึ้นป่าขึ้นดงนำนั่นทีมงานดอกเนาะเพราะว่าข้าวเฮาก็ยังอยู่หลาย มื้อนี้ลงมาตัดข้าวอือลงมากะสิค่ำมาแล้วทุกคนเลยเพราะว่า มาแต่เวียกวังหนึ่งก็ได้เนาะ เวียกอยู่ในบ้านพุ่นแหละตอนนี้ก็ข้าวในพานก็กำลังสุกกลุ่มเนาะ เรื่องทั่วไปเบิดทงไร่ทงนานี่แม่นเบิดแล้วนี่ซุ่มเรืองๆนี่ ข้าวในพานเบิดแหละทุกคนตอนนี้ก็สิเริ่มเอาน้ำบ่ทันแล้วนะ มีทั้งสุกมีทั้งเขียวนี่ป้าปนไปน้ำนี่นี่แหละสาเหตุของในพานที่ว่าเอาน้ำบ่ทันนะ สาเหตุหลักๆก็คือเพียมันลง เพียมันลงเลยมันก็สิสุกบ่สม่ำเสมอกันคือทุกคนเห็นนี่แหละนี่มองเขียวมองเหลือง นี่มันก็ยากต่อเฮาเอาเครื่องตัดนะ ถ้าว่าเขียวเหลืองเนี่ยนี่ส่วนใหญ่ในพานก็สิใส่มือเนาะ ใส่มือเกี่ยวเอาแม่น้องมิวลง ในคลิปที่ผ่านมาหั่นแหละส่วนใหญ่เฮาก็ใส่มืออันเกี่ยวเอาเฮาบ่ได้ใส่เครื่องตัดนะเพราะว่ามันสุกไปเป็นบอนเป็นบอนแน่นี่แหละมันยากทุกคนมื้อนี้กำลังเริ่มลงมือใส่เครื่องตัดนะ เออก็คิดว่าก็คือสิทุนแห้งก็บ่ได้หลายกันน้อยทุกคน ไปบัดนี้ ลงมือกันเฮา ปวดเบิดแอวทุกคนเอ้ย เพิ่งนะเฮาบ่ได้ตัดเนาะ เมื่อก่อนก็ส่วนใหญ่เฮาก็มีแต่เกี่ยวเอาหั่นแหละเพราะว่าข้าวมันก็ สุกบ่สม่ำเสมอนะเพราะว่าเพี้ยมัน ลงหลายปีนี่ข้าวเลยสุกบ่เสมอเนาะ โอ้เมียพรานมองมาแหละทุกคน บ่ฮู้ว่าเพิ่นมาหยังนะคือเพิ่นสิมานแหละเพิ่นยังลงมาไวเนาะเพราะว่าเพิ่นขึ้นไปเมื่อวานนี่เด้ พวกบ่าวเฮียงก็ไปวานนี่เนาะ แสดงว่า ทีมงานหมู่เฮานี่มานแหละเมียพรานมองจังมาหับ ไปไปส่องเบิ่ง เพิ่นมาอีหยังเนาะ ย่านมาหับผัวเพิ่นนั่นแหละ เออ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ โอ้ยไปใส่กับไปน้ำหมอนี่
เออผู้บ่าวเอาดอกไม้มาให้เอา
เออ
ยา
มายังเด้น้องน้ำพลนี่มาหับพ่อบ่
มาหาพ่อมอง
พ่อจะมานบ่ล่ะ บ่
บอกแม่ล่ะ
มานบ่
เห็นเพิ่นว่า เห็นเพิ่นโทรมาถามเพิ่นเพิ่นว่ามาอยู่
โอ้ นั่นดิ เมียพรานมองมาหับเพิ่นมานอีหลีทุกคนเอ้ย ฮะ มานอีหลีทุกคน น่าเสียดายนะนายพรานบ่ได้ไปนำทีมงาน เพราะว่าเวียกก็ยังยุ่งหลายช่วงนี้ เอ้าจักหน่อยรอเบิ่งนะ ว่าเพิ่นมานอีหยัง หมูบ่หรือว่าโตพานถ้าเบิ่งนำกันทุกคน น้องน้ำพ้นป้อนป้อนนุ่มมันเบิ่งหะน้องน้ำพ้น ป้อนนุ่มมันเบิ่งหะมันหิวนุ่มได้นี่ ฮะ อีมิได้นี่อีมูมิได้ชื่อมันน่ะ
โอ้ยอย่าให้น้องอย่าให้น้อง
ฮะ หิวนุ่มนี่ท้องนี่ทุกคน เฮ็ดเองเล่งอยู่ อืม กินแต่นุ่มนี่เพราะว่าแม่มันตายปะ เป็นลูกกำพร้านะ นายพรานซื้อนุ่มมาเลี้ยง เอา จะได้นายพราน
เนี่ยว่าสิมาซีนหมูนั่นเจ้านี่แหละ
เอาแล้วเอาจังได บ่พอยังพอโตขึ้นนี่
เออ
มานยังเลย
หมู
ไผละจัด
พานหม้อ
โอ้
สองคนเดียวพานหม้อเฮ็ด
โย่
คักขนาดเนาะ
เออ
ฮึกบ่
ประมาณสามสิบกับสามห้าโล
โอ้
ลอยแห้ง
เฮ็ดแล้วทุกคนเฮ็ดแล้วพรานมองแจ้งเกิดแล้วบาดนี้ เออ เปิดครั้งแรกก็จัดซองไปเลยพรานมองเฮ็ดเอาเอาถ้าเบิ่งเออ
โอ้ได้อยู่แล้ว
เนี่ย
นี่เด้นี่
ให้เมียห้องแก้ม
เออ
สองหัวสองข้างพุ่น
นี่ เมียพรานมองว่าหับนี่
จริงจริงจริงชื่อนี้
มื้อแรกล่ะให้รางวัลเพิ่นเลยเด้อเพิ่นจัดซองแล้วพรานมองนี่ เออ
มาพี่บ้านไง
ใส่หยังเย็นนี่ล่ะพละ
ได้ยังนี่
บ่แม่นบ่พอยคือพานหม้อเลย
บ่ โอ้ สุดยอดเลยไปเที่ยวนี่ยังอันนี้เฮ็ดบดก็ได้
โอ้ย
โอ
เฮ็ดบดออกเลยสบ
เว้าเรื่องเฮ็ดโบดเมียเขามักคือหยังนี่
้ โอ้
เอานี่
โอ้
ของฝากของต้อน
นี่ทุกคน
อืม
ทีมงานเฮาได้ของฝากมาให้ได้ ถึงว่าในพานบ่ได้ไปนำเพิ่นก็ได้มาฝากมาต่อนะลาโศกลามา
พอกระบอกเจ้าแล้วเพื่อนนี่เพราะว่าคันว่าเจ้าไล่ก็ต้องแบ่งให้คอยเออ
โอ้ ย มันโลบแม่งหลายได้พาน เอาไว้มือไม่
เออเอา
เอาขอบมุกขอบใจหลายๆ
เออเออเอา
ขอบใจขอบใจ
เออ
เออขอบใจคือกัน
เฮ็ดก็ได้เนาะของฝาก
เออ
ลาบหมูนั่นแหละมื้อแรกนี่ทุกคน
ก็ได้พูน
เว้าเรื่องเฮ็ดหัน เอาหมูไปนี่เมียข่อยบ่กินหมูนี่กินเฮ็ดเมียข่อยอื้ม
บ่ โอ เพิ่นมักตัวนั้นเนาะ
แต่ว่านาสิได้ได้ถ้าพันท่องทับถือขึ้นนี่แห้งชามเนาะ
เออ สาม
โอ้
หมานคักเนาะสิได้
เอาเอาหมานแล้วบานนี่
อืมเอา
สิได้
ยังผ่านเฮียงกับผ่านมองนะเพราะท่านมาหอดนี่ตอนนี้
โอ้ยพวกนั้นคือหนัก
สงสัยนักแห้งแล้วในพันมองนี่ถือสันกับหัวนี่นักแห้งแล้ว
โอ้ย ไปหับโลดเมียหัน
ไปแม่น้องน้ำพ้นไปหาพ่อพ่อมาบ่ได้เยี่ยนี่
อาย
เอารถไปรับรถไปไว้ไปไว้
เพิ่นยังอายอยู่
นักหัวกับสันฮะ ไปเร็ว ไปไว้
ไปเลยแม่แหละไปหับ
เออ
เออ
เนี่ยสวัสดี
ผ่านมองมาบ่ฮอดเด้อหัน
เป็นไรไม่ไปหาพ่อจ้ะ
เอ อ อืม
อายกล้องเด้อ
น้องน้ำพ้นเพิ่นยังอายอยู่นะ
จังนึงเออทยอยมาแล้วบัดนี้โอ้ท่านแม่ทัพนี่ก็มัน
โอ้เมื่อยเมื่อยพานใหญ่เอ้ย
มันจบเจือเนาะรอบนี้เนาะ
โอ้ยก่อนมาจากอยู่น้ำเจ้าได้คืนเป็นจังไรล่ะเจ้าฮะเหตุการณ์
โอ้ยนอนสันหนาวยังว่าอยู่ถ้ำ
ก่อนก็จนไม่ได้นอน
โอ้
แจ้งค่าตา
พยายามแห่ผ่านท้อง จนเก่ามุ
ไปได้กับดักเฮาบ่ทำงาน
มาทำงานทำงานเนี่ย
บอกใหญ่เหยียบ
บอกใหญ่อย่าบีดบ่อยู่
ย่อ โอ
แล้วจังไดบ่
มีเลื่อยกี่ได้
้
ถือ
กับรักผ่านเหี่ยงเอาไปใส่
เนาะพลาดได้จังใดวะ
จักยังวะ
พอเอาแอวก็แทกกูที่เพียงแอวความสูงของมัน
ปาดโธ่
มันเปอขี้ต้มมาแต่ใช่บุ
เด้อแพ้เจ้าเด้อ
อืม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  ขอบใจขอบใจ
แล้วก็ คำว่ามีโอกาสไล่อีกผ่าน
ขาเป้เขาถาม
จักไผยิงผ่าน
เขาถามขาเป้
เลือดสะไปเรื่อย
โอ้
เลือดผ่าน ขอพยางสวนก็มันขอบัด
โอ้ เจ้าคือบ่น้ำเมา
โอ้ยพาออกมายันทีมงานถา
อืม
สวย
อย่ามันสวยยันเนื้อเฮามันมีกินมีหยังก็ได้มากก็
น้ำกระยา
อ๋อได้ได้แต่เมื่อคืนบ่ได้ว่าได้
พันมองกระทับอยู่กกใดเดี๋ยวนี้
กติวังอิน
ในวังอินกูบกอิน
โอ
บกหิมทางฮะ
้
เพิ่นว่าคันว่าสิยิงเอาสามโตก็ได้
โอ้ยแหงหมูใหญ่แล้ว
ยันทีมงานบ่ไป
มาแล้วมาแล้วพระเอกนี่ มามามา
โอ้ยอยากอายแก
โอ้ยเขินโธ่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  เบิ้งไม่ต้องกล้วยสิดาดดังนี่เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
โอ้ย
มื่อยเมื่อย
โอ้จะเฮ็ดคักเนาะ
ได้
เอ้า
โบดได้จะมู่เห็นบ่
บ่ได้บ่ได้
ห่วย
ยิงได้ใช้แล้วนายพราน
แฮะตุ้งอิน
โอ
มื้อแรกนี่เจ้าบริการอย่างดีโลดมื้อแรกนี่
้ มื้อแลงนี่เมียว่าสิให้รางวัลมื้อแลงนี่
โคตร
บ่เคยขาดอยู่แล้ว
โอ้
ค่อยถ้าฮู้ว่าทีมงาน ไปฮอดนั่น บางที่อาจตัวที่สาม
โอ้
บ่ได้ขี้หมูตัวนี้มันมันแล่นไปแล้วมันก็หยุดแล่นไปก็หยุด
หมูหลายบ่หมู
เออ
โอ้ยังวะเอาเอาให้คอยแล้วเวียกแล้วงานก่อนจังสิลุยนำ <laughs> เฮ็ดแล้วผ่านมองแจ้งเกิดแล้วบัดนี้ทุกคน เออบ่ประมาทเพิ่นนะก็พอได้อยู่ได้กินนำเพิ่นมานะ อืม
ครับก่อนครับก่อน
ไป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 
แหละอยู่ดีมีแห้งวันนะจะว่ากันไหม
เออ
เพิ่นสิอำลาได้อำลาได้ฮะ
เออ
โอ้ช่วงนี้เขามันสุกซุ่มเลยเด้
เนาะ
รอบรอบตัดเสือกเลยรอบนี้ บ่สิมากะตีก็ไม่เฒ่าได้ฮะไม่เฒ่าบ่ให้มา ญาติเวลามาซื่อๆนี่ เติ่งเติ่งเลย
เออปกติแล้วผู้ใดก็ข้าวน้ำซ้ำป้าก็ได้
ผมหูอยู่ว่าสิมาอันนี้ก็ก็เรื่องญาติเวลามา
<laughs> ก็มันให้จบเจือเนาะ
เออมาให้จบเจือ
ไปไปโชคดีโชคดี ใช่จังได๋สิเฮ็ดหยังล่ะกินบัดนี้
สิปีนั่งมันเลย โอ้หลายเติบเนาะเขาเจ้าหายก็ได้ เบิ่งแน่
โตบ่ใหญ่ปานใดนะหมูนี่เบิ่งแต่ซี่โครงเนาะ
อืม
ประมาณยี่สิบโลหรือสามสิบโลนี่แหละ
ใหญ่ปะเนี่ย เด้ โอ้นางเพิ่นก็หายได้นี่ โอ้ย
ผู้นี้เหนียวหนัง
อืมพอดีแซ่บเลยเด้นี่ นี่ปีกเนาะ อืม สีงามอันนี้ใหม่ๆสดๆเลย
เอามักมักปิ้งอยากเข้าเลย อ่ะบัดนี้นายพรานกาสิมอบหน้าที่ให้แม่บ้านนะส่วนนายพรานเองกาสิไปหาตัดเขาต่อ ซุมนี้โต้นายพรานตัดวังเสาร์นะ แต่ว่าเฮาก็บ่ทันได้มัดเนาะ เพราะว่ามันก็ยังทันได้แห้งพอปานใดนะ ถ้าว่ามื้ออื่นพุ่นแหละสิได้แดดนายพรานจักสิมัดเอาเขา โอ้ ยังหลายได้ทุกคน สักกะเรื่องเต็มถีบเลยเนาะนี่แหละสาเหตุหลักๆที่นายพรานบ่ได้ไปนำทีมงานนะ เออเบิ่งที่มันโยงเบิดแล้วเนาะทุกคน เรื่องกลุ่มบ่ทงบ่แดนนะ เพราะว่านายพรานก็บ่มีคนแน่ประกอบกับอันป้าเพิ่นมาแต่เมืองนอกเนาะกับลูกเพิ่นมาแต่เมืองนอกแล้วก็นายพรานก็ ยุ่งยากในเวียกงานหลายก็บ่ค่อยได้ตัด ปล่อยปลาจนมันยุ่งคือแนวนี่แหละ แล่นเวียกแล่นงานเพิ่นแน่นั่นแหละเพราะว่าครอบครัวของเมียนายพรานก็บ่ค่อยมีคนเนาะ มีผู้ชายคนเดียวก็คือนายพรานนี่แหละถ้าว่านายพรานไปป่าไปหยังก็ ก็ยุ่งยากเวียกงานทางครอบครัว นั่นแหละสาเหตุหลักๆที่ว่านายพรานบ่ค่อยได้ไปนำทีมงานบ่อยๆนะ แน่เป็นหยังล่ะ อ่ะถือว่า ลองนี้ก็ เอาเป็นว่าสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ค่อยค่ำลงแลงนะทุกคนเอ้ย โอ้ ค่ำแล้วนะบัดนี้มื้อนี้ก็สิพอไว้ส่ำนี้แหละทุกคนพักผ่อนก่อนเนาะ ค่ำแล้ว เมื่อหาเบิ่งงัวเบิ่งควายก่อนเพราะว่าญาติลูกหลานบ่ทันได้เอาเข้านะ อุกใจนำข้าวนำน้ำปีนี้ทุกคนเอ้ย นอกจากสิเกี่ยวนำบ่ทันก็ ข้าวก็บ่งามคือคุปีเนาะปีนี้เพียมันเห็นหลาย <sighs> เอ้า จังได๋ก็สิบุกเต็มที่แหล้วเนาะ อยากไปป่าไปดงกับปานนั้น เอาอดเอาอดเอาเนาะทุกคนเนาะ จังได๋ก็สู้แหละแนวเฮาเป็นชาวไร่ชาวนา <laughs> อ่ะ จักมื้อหัดสิแล้วเนาะ แถวนี้กะ บางทีนี่บ่จักมีทั้งเหลืองทั้งเขียวปะปนกันไปนำ หยังวะ เพียมันเฮ็ดแต่พุ่นแหละแต่เฮาดำใหม่พู้น มันเลยสุกบ่เสมอกันทุกคน พุ่นและหน้าในผ่านพุ่นอยู่ขอบป่าพุ่นทุกคนเอ้ย ถือว่ากะกว้างพอสมควรอยู่เนาะ ทางนี้ก็จำพังถนนพุ่นแหล้วเนาะทางนี้ก็ได้ ก็มีแต่นายพรานสองคนกับเมียเนาะเฮ็ดนา ส่วนลูกหรือว่าหลานก็ยังน้อยอยู่ นี่แหละสาเหตุที่ว่านายพรานมันเวียกหลาย ลูกก็ยังน้อยหลานก็ยังน้อย แถมยังมีสองคนผัวเมียเนาะ อยู่กับแม่ แม่คนเดียวเฒ่าๆเนาะแม่ก็ตาเราก็บ่ค่อยเห็นหุ่งก็ลำบากอาศัยแต่ลูกหลาน เออ ลูกหลานจูงไป เราบ่เห็นหุ่งไปขี้ไปเหี่ยวก็ได้จังว่ามันยากลำบาก งัวกับหลานเอาเข้าคอกเข้าแรงเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน มาพังห้องห้ามเบื้องนี่ก็สิเป็นบ่อนผูกควายเนาะ ไปเบิ่งก่อน ญาติลูกหลานผูกบ่ดีควายก็ได้ นี่ นี่แหละทุกคนว่าก็เกี่ยวได้ประมาณนี้นะเขาอยู่ห้องห้ามเฮา ส่วนในควายก็ ร้านก็เอาเขาขอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ มาวันนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะนายพรานเองก็สิขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ เมื่อยหลายทุกคนไปหาอาบน้ำพักผ่อนก่อนอ่ะบ๊ายบายทุกคน